สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแล้วค่ะ เอาใจท่านที่กำลังมองหารถมือสองไปประกอบอาชีพกันนะคะ ต้องการรถกระบะตอนเดียวค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota vigo champ 3.0 ดีเซลนะคะ ตอนเดียวค่ะ มีคอกสแตนเลสมาให้ด้วยนะคะ รถสวยๆ รถมือเดียวเลยค่ะทุกท่าน สีสันดูดีนะคะ คัสซีสวยตลอดเส้นค่ะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีดีเซล ไม่เคยบรรทุกหนัก ยางดี สีสวย ภายในสะอาดค่ะ ราคา 178,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเดือนละ 3,908 บาท จำนวน 72 เดือนด้วยกัน สนใจคันนี้ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนก็ตามนะคะ ท่านสามารถสอบถามได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป และไปดูตัวรถได้แถวสวนสยามมีนบุรีค่ะ นัดหมายล่วงหน้าและควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ก่อนออกเดินทางอย่าลืมนัดหมายกับผู้ขายด้วยค่ะ ประโยชน์ของตัวท่านโดยตรงสำหรับวันนี้แอดมินแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ